ปู่สุข นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห หลวงปู่สุข วัดดอนตาล ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบ พระเครื่องเนี่ยการดูแท้เก๊นะคุณสามารถเปรียบเทียบได้นะเพราะของเปรียบเทียบกับ25ศตวรรษ เหรียญปู่สุข เปรียบเทียบกับเหรียญพ่อหัวพ่อม่วงพ่อฉุย เขายุคเดียวกันไงเขาเรียกการเปรียบเทียบ หา ช่วงอายุความเก่าที่ไล่เลี่ยกันได้ อย่างพ่อเงินบางคลานก็จะเปรียบเทียบกับพ่อทาพเนียงแตกเปรียบเทียบกับพ่อห้องได้ใช่ไหม เหมือนกันครับพระหลวงปู่สุขเนี่ย นะ ที่มอบให้พระสมุกัดแสงเขียวเนี่ยไปเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนตาลแล้วเอาไปหารายได้บูรณะวัดเนี่ย เปรียบเทียบได้กับพระหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวไหม คุณดูดีๆส่องดีๆว่า นะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนี่ย ขายไหม วันนะลักษณะเปรียบเทียบเคียงได้กับพ่อโบ้ยวัดมะนาวไหม เนี่ยเราก็จะได้หลักเกณฑ์การวิเคราะห์ว่าแท้หรือเก๊ ผมว่ามันง่ายนะ ไม่ยากอ้าวเหรียญสร้างชาติเห็นไหมครับสมัยก่อนทุกบ้านต้องมี เพราะอะไร เพราะคนสมัยก่อนเขารู้ว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์ ไม่ดีเขาไม่แขวนกันหรอกครับคนสมัยก่อน อ้าวเหรียญสร้างชาติเหรียญนี้ได้มาก็ยังสวยอยู่นะเอา 1,200 บาท เอา 1,200 บาทใครจะแบ่งเหรียญสร้างชาติ แหม่นี่แหละครับ พระบ้านพระเก่าๆเราก็จะได้เห็นอะไรนะแปลกๆ 1,000 อ่ะพี่มดเอ็กให้ไปไม่เป็นไรอ่ะให้พี่มดเอ็กไปพี่โอ
หมดแล้ว
ใช่ มาอันนี้ เพื่อนๆว่าที่ไหนครับ แล้วเห็นไหมเนื้อตะกั่วเก่านะ มันต่างจากตะกั่วใหม่โดยสิ้นเชิง ตะกั่วใหม่ก็เอา25ศตวรรษมาวางอ่ะคุณเห็นความแตกต่างเลย
ขายหมดแล้วของหนูเยอะเลยครับ
เอาพ่อแทนมาดิ พ่อแทนก็ใช้ได้พ่อแทนก็เทียบได้ เห็นไหมเรื่องตะกั่วเก่ากับตะกั่วใหม่พ่อแทนในตู้เยอะแยะ เนี่ย ตะกั่วเก่าเนี่ยคุณเห็นไหม คุณมองตาเปล่ายังรู้เลยว่าเนี่ยเก่า แต่จะให้เห็นชัดเจนง่ายขึ้นถ้ามีใหม่มาเทียบ ถ้ามีใหม่มาเทียบเนี่ยคุณจะเข้าใจเลย เดี๋ยวให้ดูตะกั่วใหม่ ต่างกันไหมครับ มีตะกั่วเนี่ยไหมวัชนะสงครามตะกั่วเพราะขอมมันมีไหม น่าจะมีนะชุดตะกั่วเพราะขอม วันนี้แบบไตเติ้ลสำหรับแฟนเพจช่วงกลางวันก่อน นะเดี๋ยววันหนึ่งผมจะจัดแบบทีละสายให้คุณเข้าใจเนี่ยอย่างความเก่าของตะกั่วคุณเห็นไหม เดี๋ยวผมพาไปดูตะกั่วพ่อขอม ลีลาพ่อขอมสองหน้าน่ะอยู่ในชุดพ่อขอมมาโน้ตได้เก็บไว้ พระมันเยอะมากจริงๆถ้าถามว่าพระผมเยอะขนาดไหนอะ เพื่อนๆดูแล้วกันครับ ห้องวิจัยของผมก็จะประมาณนี้ โน่นเนื้อยาปูสุกองค์ละแสนวางอยู่นู่น นะครับ ผมก็จะทะเลาะกับหลานชายผมประจำในเรื่องของการเก็บพระเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญพ่อจง เหรียญพ่ออิน นะครับ เนี่ยถ้ามีตะกั่วนะวัชนะสงครามตะกั่ว25 ศตวรรษตะกั่วพ่อขอมาวางเทียบคุณรู้เลยตะกั่วเก่ากับใหม่นี่ดูตาเปล่าก็รู้ครับ เนี่ยเห็นไหม ตะกั่วใหม่เนี่ย ตอกโค้ดเห็นไหม
นี่ก็กลัวเขาแทนนะ
เห็นไหมเนี่ยตะกั่วใหม่ ใหม่กับเก่ามันต่างกันแบบ ดูตาเปล่าก็รู้ครับ เห็นไหมเพื่อนๆฉะนั้นน่ะถ้าคุณเอาหลักความเก่าให้ได้ก่อนนะ เก่าเก๊ไม่ได้อ่ะเก็บเข้าที่เดิมเพื่อนๆเห็นแล้วต้องขอบคุณเจ้าโอด้วยเจ้าโอนี่ทุ่มเทเพื่อเพื่อนๆ วันนี้ ถุงนี้แสนกว่าก็ผ่านไป ถุงต่อไป ไม่มีเลี่ยมทองสักองค์ ครับ อ่ะ อันนี้คือบางขุนพรหม09ครับ ง่ายๆได้ใจความแท้แน่ แต่ผมบอกเลยครับ บางขุนพรหม09เนี่ย พระกดมือ นะครับ เอาความเหมือนเป็นที่ตั้งเจ๊งสิครับ แต่ถ้าเอามวลสารลักษณะมวลสารเป็นที่ตั้งเล่นได้หมด เอาความเก่าเป็นที่ตั้ง เล่นได้หมด แต่พอเอาความเหมือนเป็นเหมือนไม่เหมือนกันเป็นที่ตั้งพระกดมือเหมือนกันทุกองค์เหรอครับ สรุปแล้ว เนี่ย พระดีครับ แต่พ่อค้าที่เอามาเล่นน่ะ เนี่ยไม่สามารถที่จะ เล่นพระ ของท่านได้ แค่นั้นเอง นะผมบอกเลย คือเอาง่ายๆว่า09มาถึงผมแบ่งให้ราคาถูกเลย นะครับแต่เวลาคุณเอาไปเช็คในกลุ่ม นะ ผลเป็นยังไงก็ ต้องบอกว่านะไม่มั่นใจก็อย่าเอาไป แต่ผมบอกเลยหยิบมาปุ๊บเนี่ย09มันก็ต้องเหมือนกับ หลวงตาพัน 02ส่องเข้าไปข้างในต้องมีเม็ด ของมวลสารบางขุนพรหมที่แตกบุกปี2500บทใส่มา เห็นไหมคุณก็ต้องเจอเม็ดบางขุนพรหมก็ต้องเก่ากว่าเนื้อนอกเพราะนั้นมันพระสมเด็จโต นี่จะมาจำลักษณะการตัดการเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พระทำมือมันไม่เหมือนกันทุกองค์หรอก แต่อย่างเงี้ยสำหรับผมนะเอามาขายผมคุณก็ได้ตังค์แต่ราคาผมนะ บางคนก็บอกเอาพี่ดูแท้ทำไมไม่ซื้อแพงแต่พระแบบนี้ นะครับเราดูแท้เราก็ซื้อ นะแล้วคนอื่นเขาดูแท้เหมือนเราปะล่ะ คุณอยากขายปะล่ะคุณอยากขายคุณก็ขายคนดูแท้ถ้าคิดว่าใครซื้อแพงกว่าผมก็ไปขายเขา แต่ไอของที่ผมดูแท้ผมซื้อ พระแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าผมก็อยู่ในวงการพระมานาน นะเอาไปลงในกลุ่มก็จะมีปัญหา นะแต่ครั้นั้นแบบเนี้ยถ้าองค์ที่มีปัญหาในกลุ่มนะแล้วคุณไม่ได้ขายราคาเป็นหมื่นๆนะขายสัก 8,000 9,000 หมื่นนะมาขายผมซื้อ ซื้อพุทธคุณ นะ เลี่ยมทองเป็นของขวัญงานแต่งเพื่อนของขวัญปีใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ เลี่ยมให้เขาใช้ฟรีก็ยังบางทีดีกว่ากระเช้า นะครับวิธีการดูของผมคือนะประวัติเขาก็คือ นะส่วนผสมในตอนยุคปีศูนย์กว่าเป็นยังไงเทียบเคียงได้กับเพื่อนเขาก็คือหลวงตาพัน หลวงปู่ลำพู ในประวัติเขานะเอาเม็ดบางขุนพรหมที่แตกกุปี2500มาบดฉะนั้นเวลาส่องไปข้างในก็ต้องเจอเม็ด นะไม่ใช่พระเนื้อเดียวไงไม่ใช่เม็ดปูนขาวเป็นเม็ดเนื้อบางขุนพรหม ปี2500นะครับ ตัดตรงยุคไม่ต้องจำนะว่าตัดฉีกมีเส้นไม่มีเส้นไม่ต้องเอาว่าเป็นตัดมือพอ ถ้าเป็นเข้าเครื่องสี่เหลี่ยมตรงเท่ากันเป๊ะอันนั้นไม่ใช่ตัดมือ นะครับแต่ลักษณะการตัดให้เป็นตัดมือโอเคนะครับได้ตังค์ผมจบ ใช่อย่างเงี้ยก็คือเขาอยู่ในยุคปีศูนย์กว่าความเก่าตรงยุค ตัวประสานตรงยุคเป็นงานตัดมือก็คือจบแล้วก็คือแท้แล้ว นะครับแท้สำหรับผมคือแท้และอธิบายได้ ดูแท้แล้วซื้อ แต่พระบางอย่างเนี่ยผมดูแท้แล้วคนอื่นดูไม่แท้ นะ ผมก็ซื้อไงทำไมพี่ดูแท้ไม่ซื้อแพงอยากขายปะล่ะถ้าคนอื่นเขาซื้อแพงผมคุณก็ไปขายดิ นะ ง่ายๆผมก็ซื้อของที่ผมดูแท้ราคาที่ผมศรัทธา ไม่เห็นมีอะไรวุ่นวายสับสนตรงไหนเลยครับ ก็มีบางคนนะมาเรียกร้องเรื่องความแท้หรือเก๊ทั้งนั้นที่ตัวเองอ่ะ ก็ดูไม่เป็นก็ให้ความชัดเจนไม่ได้แล้วจะออกมาเรียกร้องแท้เก๊เพื่ออะไรงง โอ้ยนี่ถ้าเหรียญราชบุรีนี่ คุณจัดมาคุณก็ได้ตังค์อยู่แล้ว โอ้ไม่เจอนานละ พ่อเท่าอินเทวดา เอาปากกาสร้างตอนปี78ได้คิดว่าแน่นอนไหมล่ะ โอ้นี่ นะเหรียญหลวงพ่อขาวแดงเนื้อเงินนะวันนี้ นี่สังฆราชแพรนะ ครับสวัสดีครับอาจารย์เมธีศักยันต์ นี่นะ กิ่งพระสังฆราชแพรนะครับ เนี่ยแหมห้อยเหรียญเงาะหมู่มวลแมลงก็จะเข้ามา นี่คือกิ่งพระสังฆราชแพรดูเนื้อ ความเก่าของพระกิ่งเทียบเคียงได้กับ พระชัยท่านเจ้ามา พระชัยท่านเจ้ามาพระชัยพระครูสอนมักกะสัน ผมพยายามจะเพื่อนๆเนี่ยให้นึกภาพเทียบเคียงพระในยุคเดียวกัน คุณก็จะเห็นภาพ มันก็เหมือนอีซูซุอะครับถ้าอยู่ในยุค นะ30 ปีขึ้นไปก็หน้าตัด ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นอีซูซุมาสด้า มิตซูบิชิไซโคน เห็นไหมหน้าก็จะตัดตรงหมดคุณก็รู้ยุคละ เขาต้องมีเพื่อนกันนะอันนี้คือพระกิ่งเนี่ยพระสังฆราชแพรโอ้ เห็นไหม เนื้อแดงกับเทียบเคียงได้กับพระครูสอนมักกะสันท่านเจ้ามาวัดสามปื้มเนี่ยพวกพระชัยต่างๆก็นี่เห็นไหมเราต้องเทียบเคียงได้ นะพอเทียบเคียงได้แล้วก็มีความสบายใจละอันเนี้ยนะครับ